ที่แท้อีตาฝรั่งนี่เองที่ทำฉัน
พวกเราก็ต้องช่วยกัน เพื่อให้โรงเรียนเราผ่านการตรวจสอบในครั้งนี้
ขวางทางทำให้ฉันน่ะมาสาย
อย่าไปหาเรื่องกับคุณผู้เชี่ยวชาญเขานะ อย่าไปหาเรื่องกับคุณผู้เชี่ยวชาญเขานะ เดี๋ยว อย่าไปหาเรื่องกับคุณผู้เชี่ยวชาญเขานะ
ที่แท้อีตาฝรั่งนี่เองที่ทำฉัน
พวกเราก็ต้องช่วยกัน เพื่อให้โรงเรียนเราผ่านการตรวจสอบในครั้งนี้ อย่าไปหาเรื่องกับคุณผู้เชี่ยวชาญเขานะ
ที่แท้อีตาฝรั่งนี่เองที่ทำฉันขวางทางทำให้ฉันน่ะมาสาย ที่แท้อีตาฝรั่งนี่เองที่ทำฉัน
เราก็ต้องช่วยกัน เพื่อให้โรงเรียนเราผ่านการตรวจสอบในครั้งนี้
ที่แท้อีตาฝรั่งนี่เองที่ทำฉัน
Goodbye.
ที่แท้อีตาฝรั่งนี่เองที่ทำฉัน
งี้พวกเราก็ต้องช่วยกัน เพื่อให้โรงเรียนเราผ่านการตรวจสอบในครั้งนี้